เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับด้วยความที่ผู้ชายคนนี้เมียของเขาเสียชีวิตไปก่อนและเมียของเขาที่เขารักมากเธอก็ได้ทิ้งของที่เป็นตัวแทนของเธอเอาไว้อย่างหนึ่งก็คือหมาตัวนี้แล้ววันหนึ่งก็มีเด็กเปรตกลุ่มหนึ่งมาฆ่าหมาของเขาแล้วแถมพวกมันยังขโมยรถของเขาไปอีกแล้วพ่อของไอเด็กคนนี้ก็ดันเป็นหัวหน้าแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแต่พอพ่อของเขารู้ว่าลูกชายคนเดียวของเขาไปขโมยรถใครมาแล้วแถมลูกชายของเขายังไปฆ่าหมาของผู้ชายคนนั้นตายอีกพ่อของเด็กคนนี้ก็รู้แล้วว่าหายนะกำลังมาเยือนเพราะว่าลูกชายของเขาดันไปหาเรื่อง John Wick แล้ว John Wick ก็คือผู้ชายคนเดียวที่ไม่มีใครอยากมีเรื่องด้วยแม้แต่หัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอย่างเขาก็ตามแต่คลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง John Wick ภาคที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจอห์น ตอนนี้จอห์นก็ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาคนหนึ่ง และด้วยความที่เมียของเขาตายไปแล้ว จอห์นเขาก็เลยต้องอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว และก่อนที่เมียของจอห์นจะตาย เธอก็ซื้อหมาให้จอห์นมาเลี้ยงตัวหนึ่ง เพราะเมียของจอห์นรู้ว่าเธอจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน แล้วเธอก็รู้ว่าจอห์นต้องการบางอย่างที่จะทำให้จอห์นอยู่ต่อไปได้ ซึ่งเมียของจอห์นก็คิดว่าน่าจะเป็นหมาตัวนี้แหละ อย่างน้อยก็ทำให้จอห์นได้มีเป้าหมายในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และด้วยความที่จอห์นไม่เคยเลี้ยงหมามาก่อน เช้านี้เขาเลยกะว่าจะไปซื้ออาหารหมามาให้ และระหว่างที่แวะเติมน้ำมัน มันก็มีกลุ่มวัยรุ่นกวนส้นตีนกลุ่มหนึ่งมาเติมน้ำมันที่นี่พอดีเหมือนกัน และคนนี้มันก็ดันถูกใจรถของจอห์นเขาคิดว่ารถมันแต่งปีหกเก้ามันหายากดี เขาก็เลยอยากจะขอซื้อต่อสักหน่อย จอห์นเขาก็รักรถคันนี้มากแน่นอนว่าเขาไม่ขายอยู่แล้ว โยเซฟก็ถามว่าแน่ใจนะว่าไม่ขาย เพราะยังไงทุกอย่างมันก็มีราคาที่ต้องจ่าย เพื่อนของโยเซฟก็มาขอโทษแทนที่เพื่อนเขาปากหมาไปหน่อย จอห์นเขาก็ไม่อยากมีเรื่องเขาก็เลยขับรถออกมาดีกว่า แล้วทุกครั้งที่จอห์นรู้สึกเซ็งหรือว่าเบื่อ เขาก็จะมาขับรถเล่นที่สนามบิน แล้วพอช่วงที่จอห์นกำลังนอนหลับหมาของเขาก็มาเรียก จอห์นก็เข้าใจว่าหมาของเขาน่าจะปวดฉี่ ก็เลยจะปล่อยหมาออกไปด้านนอก แต่ว่าอยู่ๆก็มีโจรสามคนบุกมาที่บ้านของเขา แล้วพอมาถึงมันก็ใช้ไม้เบสบอลทุบหัวจอห์น แล้วก็กระทืบเขาซ้ำไปอีก ไอ้พวกนี้บุกเข้าบ้านจอห์นเพราะว่ามันอยากจะมาขโมยรถ แต่ว่าหมาของจอห์นมันก็เห่าไม่เลิก ไอ้พวกนี้ก็เลยฆ่าหมาของจอห์นทิ้ง พอได้กุญแจรถมาพวกมันก็กล่าวว่าจะกลับ แล้วคนที่มาปล้นบ้านของจอห์นก็คือโยเซฟเอง แล้วก่อนที่จะกลับมันก็ซัดจอห์นจนสลบ พอเขาฟื้นมาอีกทีหนึ่งหมาของเขาก็ไม่รอดเหมือนกัน และส่วนโยเซฟที่ขโมยรถของจอห์นมาได้ ตอนนี้มันก็มาที่อู่ของโอเรลิโอ พวกโยเซฟมันก็ต้องการให้เขาทำเอกสารปลอมมาให้หน่อย เวลาเจอตำรวจเรียกจะได้ไม่มีปัญหา โอเรลิโอเขาก็ถามว่าได้รถคันนี้มาจากไหนเนี่ย และส่วนทางด้านจอห์นเขาก็เห็นว่ารถสุดรักของเขาโดนขโมยไป แน่นอนว่าถ้าเกิดรถที่ถูกขโมยมา ถ้าเกิดว่าอยากได้เอกสารใหม่ก็ต้องมาที่อู่ของโอเรลิโอทั้งนั้น จอห์นเองเขาก็เลยมาที่นี่ด้วย โอเรลิโอก็รู้จักจอห์นเหมือนกัน และเขาก็รู้ว่าจอห์นต้องมาหาเขาแน่ แล้วพอจอห์นมาถึงเขาก็บอกว่ารถไม่ได้อยู่ที่นี่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึง โอเรลิโอถามพวกโยเซฟว่าตกลงพวกมึงเอารถคันนี้มาจากไหนเนี่ย โยเซฟมันก็ไม่ได้บอก แต่เขาก็รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถของจอห์นแน่ เขาก็เลยไล่พวกโยเซฟออกไปจากร้านเขาตอนนี้เลย ไอ้พวกโยเซฟที่ไม่รู้เลยว่าจอห์นเป็นใคร มันก็ถามโอเรลิโอว่าจะกลัวอะไรอีกอย่างหนึ่งนายก็เป็นลูกน้องของพ่อเขาไม่ใช่เหรอเพราะงั้นเขาสั่งอะไรโอเรลิโอก็ต้องทำก่อนอื่นเลยนะมึงได้ฆ่าเจ้าของรถคันนี้ไหมอ๋อไม่ได้ฆ่าฆ่าแค่หมามันก็พอเป็นไงอำมหิตไหมโอ้โหโคตรเท่เลยลูกชายหัวหน้ากูไปฆ่าหมา John Wick แล้วก็ขโมยรถของ John Wick มาอีกเนี่ยนะเขาก็เลยซัดหน้าโยเซฟไปทีหนึ่งเพื่อนของโยเซฟก็ถามว่าแน่ใจหรือว่าไปต่อยหน้าลูกชายหัวหน้าแล้วเรื่องมันจะจบง่ายๆเออไม่เป็นไรแต่กูคุยกับพ่อมันเองทีนี้โยเซฟก็เลยขับรถของจอห์นไปหาทะเบียนปลอมที่อื่นแทนและกลับมาที่ปัจจุบันโอเรลิโอก็บอกกับจอห์นว่าไอคนที่ขโมยรถของจอห์นไปก็คือโยเซฟลูกชายของวิโก้แล้วทีนี้จอห์นจะเอาไงต่อจอห์นก็บอกว่าเขาขอรถคันหนึ่งพอได้รถมาจอห์นก็ขับรถออกมาแล้วจากนั้นวิโก้พ่อของโยเซฟก็โทรมาหาโอเรลิโอวิโก้ก็ถามว่าได้ข่าวว่ากระทืบลูกชายของเขาเหรอแล้วพอจะมีเหตุผลดีๆไหมที่กระทืบลูกชายของเขาเนี่ยอ๋อมันขโมยรถ John Wick ครับแล้วแถมมันยังฆ่าหมาของ John Wick ด้วยองค์กรกูบันเทิงแน่ๆลูกชายกูไปฆ่าหมา John Wick ซะแล้วแล้ววิโก้เขาก็คือหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้จากนั้นวิโก้ก็เรียกลูกชายของเขามาพบอ่ะกินน้ำสักหน่อยลูกเอ้ยทีนี้วิโก้ก็ต่อยโยเซฟไปทีหนึ่งโอ้โหที่กินมาเมื่อกี้กูพุ่งเลยโยเซฟก็ถามว่าแล้วพ่อต่อยผมเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็แค่ขโมยรถคันเดียวเองไอ้ลูกเวรไม่สำนึกเลยวิโก้บอกว่าเขาไม่ได้โกรธหรอกที่ขโมยรถมาแต่ที่โกรธเพราะว่าขโมยรถของใครมาต่างหากนี่พ่อกลัวไอ้อ่อนนั่นเนี่ยนะยังอีกไอ้คนที่มึงพูดถึงเนี่ยคือ John Wick วิโก้บอกว่า John Wick เคยอยู่ในองค์กรของเรามาก่อนฉายาของ John Wick ก็คือบาบายาก้าแล้วพอพูดถึงฉายานี้โยเซฟเองก็รู้จักเหมือนกันอันที่จริง John Wick เขาก็ไม่ใช่ปีศาจหรอกแต่เขาจะเป็นคนที่เราส่งไปฆ่าปีศาจมากกว่าถ้าจอห์นคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ไม่เคยหยุดจนกว่าเรื่องมันจะจบและวิโก้ก็ยังเคยเห็นจอห์นฆ่าคนสามคนในบาร์ด้วยดินสอแท่งเดียวแต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งจอห์นก็มาขอถอนตัวแน่นอนก็เพราะว่าเรื่องผู้หญิงวิโก้ก็เลยเสนองานสุดท้ายให้จอห์นทำมันก็เป็นงานที่ไม่มีทางทำได้แต่ว่าจอห์นเป็นคนเดียวที่ทำงานนั้นสำเร็จและงานในวันนั้นที่เขาทำมันก็ทำให้องค์กรของเรามีวันนี้ได้จอห์นก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเมียได้สักพักหนึ่งแต่พอหลังจากที่เมียเขาตายได้ สองสาม วันมึงก็ดันไปขโมยรถของจอห์นมาอีกแล้วแถมยังไปฆ่าหมาของเขาที่เมียเขาส่งมาให้อีกโอ้โหพ่อไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวผมยิงมันให้ดูเองไอ้ลูกกูมันฟังที่กูพูดมั่งปะเนี่ยโยเซฟมึงฟังพ่อนะยังไงจอห์นต้องมาตามฆ่ามึงแน่นอนเพราะงั้นช่วยอยู่เฉยๆแล้วไปให้พ้นจากที่นี่ซะจากนั้นวิโก้ก็ลองโทรไปคุยกับจอห์นเผื่อว่าจอห์นจะเปลี่ยนใจมั่งกูก็พูดคนเดียวเลยไม่พูดกับกูสักคำแถมตัดสายกูอีกวิโก้ก็สั่งลูกน้องของเขาเลยมีคนเท่าไหร่ขนมาให้หมดและระหว่างที่จอห์นกำลังอาบน้ำอยู่เขาก็รู้แล้วว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านของเขาแล้วพอแต่งตัวเสร็จเขาก็ปิดไฟในบ้านให้หมดไอ้สามคนแรกที่เดินเข้ามาก็โดนเก็บไปก่อนเลยแล้วคนอื่นที่เดินเข้ามาในบ้านก็ชะตากรรมเดียวกันไม่ว่าจะเดินแอบยังไงก็โดนยิงอยู่ดีขนาดแอบอยู่ตรงกำแพงจอห์นยังยิงโดนเลยแล้วพอจอห์นฆ่าคนที่วิโก้ส่งมาจนหมดตำรวจก็มากดออดหน้าบ้านเรียกจอห์นอ่ะว่าไงจอห์นจอห์นก็ถามว่าเขาเสียงดังไปเหรอโอ้โหดังเกินแล้วนี่จอห์นรับงานอีกแล้วเหรอจอห์นบอกว่าเขาไม่ได้รับงานแค่คุยเรื่องส่วนตัวกันนิดหน่อยทีหลังก็อย่าคุยเสียงดังกันนักสิข้างบ้านเขาตกใจ แล้วพอตำรวจกลับไปหมดจอห์นเขาก็เรียกทีมเก็บศพมาที่บ้านทีมนี้เขาก็ทำงานให้กับนักฆ่าโดยเฉพาะพวกเขาก็ทำหน้าที่ทั้งเก็บศพทำความสะอาดบ้านให้เหมือนเดิมและส่วนวิโก้ก็รู้แล้วว่าลูกน้องที่ส่งไปตายเรียบทุกตัวเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาไปจ้างนักฆ่ามาแทนให้ตั้งค่าหัว John Wick สักสองล้านเหรียญเลยและผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่ามาคัสเขาก็เป็นนักฆ่าเหมือนกับ John Wick เหมือนกันแต่ว่าวิโก้เขาก็มาคุยกับมาคัสด้วยตัวเองเขาก็อยากรู้ว่ามาคัสกล้าฆ่า John Wick เพื่อเงินสองล้านไหมมาคัสก็คิดอยู่สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าเขารับงานและส่วน John Wick ที่รู้ว่าตัวเองอยู่บ้านไม่ได้เขาก็เลยต้องมาพักที่คอนติเนนทัลมันก็เป็นโรงแรมที่มีเอาไว้สำหรับนักฆ่าเพราะว่าโรงแรมนี้จะมีกฎสำคัญอยู่ข้อหนึ่งก็คือห้ามนักฆ่าฆ่ากันเองในโรงแรมนี้โรงแรมนี้ก็เลยถือว่าเป็นที่ปลอดภัยสำหรับนักฆ่าทุกคนและผู้ดูแลที่นี่ก็มีชื่อว่าวินตันจอห์นก็มาหาวินตันเพราะอยากรู้ว่าโยเซฟลูกชายของวิโก้มันอยู่ที่ไหนแล้วก่อนที่วินตันจะบอกเขาก็ถามว่าจอห์นแน่ใจแล้วเหรอว่าจะกลับมาทำงานแบบเดิมอีกจอห์นก็อุตส่าห์ออกไปได้แล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าจอห์นก็ยังกลับมามีชีวิตแบบเดิมอีกและส่วนลูกน้องของวิโก้ตอนนี้เขาก็บอกว่ามีนักฆ่าคนหนึ่งรายงานมาว่าจอห์นอยู่ที่คอนติเนนตัลแล้วนักฆ่าคนนี้มันก็บอกว่าจะรับงานฆ่าจอห์นที่นั่นโอ้โหมันกล้าดีเว้ยถ้าเกิดว่ามันฆ่าจอห์นสำเร็จแล้วรอดมาได้เขาจะเพิ่มเงินให้เป็นสี่ล้านเลยและทางด้านจอห์นที่กำลังคุยกับวินตันเขาก็เห็นว่าวินตันไม่ยอมบอกสักทีจอห์นก็เลยจะไปหาอะไรดื่มก่อนแล้วก็มีข้อความเขียนบอกว่า Red Circle วินตันเขาเป็นคนบอกเองว่าตอนนี้โยเซฟมาซ่อนอยู่ที่ไหนแล้วพอรู้เรื่องจอห์นก็รีบไปที่นั่นทันทีแต่ว่าก่อนอื่นเขาก็ต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนแล้วที่ Red Circle ก็มีลูกน้องของวิโก้เฝ้าอยู่ทุกชั้นและส่วนทางด้านโยเซฟแม่งก็ไม่รู้เลยว่าหายนะกำลังมาที่นี่นั่นไงความชิบหายกูเดินมาละจอห์นเขาก็จำได้ว่าไอ้นี่มันเป็นเพื่อนของโยเซฟแน่ๆงั้นก็แสดงว่าโยเซฟมันน่าจะอยู่ที่นี่โอ้โหเขามาตามนัดจริงๆและด้วยความที่จอห์นรู้จักกับคนเฝ้าประตูเขาก็แนะนำว่าให้ฟรานซิสกลับไปที่บ้านดีกว่าไม่เป็นไรจอห์นเลิกงานพอดีเลยแล้วเพื่อนของโยเซฟที่กำลังเตรียมตัวจะลงอ่างกำลังล้างหน้าเพลินๆเลยไอ้นั่นเขาง่วงหรือไงน่ะแล้วพอจะหันไปดูโอ้โหเต็มปากเลยกูจอห์นเขาก็ถามดีๆว่าโยเซฟมันอยู่ที่ไหนด้วยความรักเพื่อนเขาก็รีบตอบเลยอยู่ที่โรงอาบน้ำชั้นล่างความรู้สึกเหมือนกูจะรอดเลยแต่สุดท้ายนี่เขาก็ไม่รอดอยู่ดีข้อหาที่มาขโมยรถของเขาแล้วก็ฆ่าหมาของเขาอีกแล้วส่วนบริการของโยเซฟพวกเขาก็คอยเช็คความเรียบร้อยอยู่เรื่อยๆพวกเขาก็วิทยุถามกันตลอดว่าเรียบร้อยไหมแล้วพอบริการที่อยู่ชั้นล่างบอกว่าเรียบร้อยเออเรียบร้อยจริงๆจอห์นเขาพยายามส่องดูว่าจะฆ่าโยเซฟยังไงดีเพราะว่าบริการที่อยู่แถวนี้ก็เยอะเหลือเกินแล้วก็มีการ์ดคนหนึ่งเดินเข้ามาเจอจอห์นพอดีทั้งสองคนก็เลยสู้กันจนโยเซฟมันรู้ตัวจอห์นก็รู้ว่ายิงโยเซฟตอนนี้คงไม่โดนแน่เขาก็เลยยิงการ์ดคนนี้ทิ้งไปก่อนและส่วนโยเซฟมันก็รีบวิ่งหนีออกจากที่นี่แล้วพอจอห์นฆ่าการ์ดที่อยู่ชั้นนี้จนหมดเขาก็รีบวิ่งตามขึ้นไปข้างบนตอนนี้โยเซฟมันก็วิ่งเข้ามาในผับแล้วพอการ์ดมันจะมาขวางจอห์นพวกมันก็โดนยิงไปทีละคนและส่วนโยเซฟมันก็พยายามวิ่งหนีออกมาทางหน้าประตูแล้วการ์ดของโยเซฟมันก็ออกมาฆ่าจอห์นเรื่อยๆแต่ว่าทุกคนที่ออกมาก็โดนจอห์นยิงตายหมดกระสุนหมดมึงก็อุตส่าห์เปลี่ยนแม็กมายิงกูอีกหรืออย่างไอคนนี้โผล่มาแค่นิ้วตีนเองพี่แกก็ยังยิงนิ้วตีนแถมยิงหัวเขาอีกแล้วทีนี้จอห์นก็ตามโยเซฟมาเรื่อยๆและหนังเรื่องนี้เขาใช้ปืนเป็นมีดสั้นเลยไม่มีใครยิงจากไกลๆเลยยิงกันใกล้ๆทั้งนั้นแล้วพอสู้ไปสู้มาจอห์นเองเขาก็โดนยิงเหมือนกันแต่ว่าโชคดีที่ใส่เกราะกันกระสุนเอาไว้ และส่วนโยเซฟที่หนีออกมาข้างนอกได้เขาก็รีบขึ้นรถไปที่อื่นก่อนรู้งี้กูไม่น่าฆ่าหมามันเลยและส่วนจอนตอนนี้ก็มาสู้กับหัวหน้าบริการแล้วสู้ไปสู้มาจอนเองก็โดนแทงเหมือนกันและหัวหน้าการมันก็จับจอนโยนลงมาข้างล่างทีนี้จอนก็เลยใช้โอกาสนี้ยิงปืนแล้วก็หนีออกมาจากนั้นจอนเขาก็กลับมาที่คอนติเนนทัลคุณจอนครับคุณมีอะไรให้ช่วยไหมโอ้พี่สภาพผมอย่างนี้ผมอยากไปเซเว่นมั้งจอนก็บอกว่าให้ตามหมอแม่เขาหน่อยชาลอนก็บอกว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าที่นี่เรามีบริการหมอยี่สิบสี่ชั่วโมงฉะนั้นหมอก็มาเย็บแผลให้จอนที่ห้องหมอก็บอกว่าถ้าอยากทำงานต่ออันที่จริงคุณต้องอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคุณกินยาขวดนี้สักสองเม็ดแก้ขัดไปก่อนตอนทำงานถึงแผลจะฉีกเลือดไหลไปบ้างแต่ว่าคุณก็ยังไม่ตายหรอกและระหว่างที่จอนกำลังนอนหลับอยู่มาคัสเขาก็กำลังจะมาฆ่าจอนแต่ระหว่างที่เขากำลังเล็ง sniper เขาก็เห็นว่ามีนักฆ่าอีกคนหนึ่งที่เข้ามาที่ห้องของจอนเหมือนกันมาคัสเขาก็เลยยิงเฉี่ยวหัวของจอนไปนิดนึงแล้วพอจอนรู้สึกตัวเขาก็เห็นว่าเพอร์กินที่เป็นนักฆ่าเหมือนกันก็ตามมาฆ่าเขาอีกคนหนึ่งจอนก็ถามเพอร์กินว่านี่เธอรับงานต่ำกว่าสามล้านด้วยเหรอวิโก้ให้เธอสี่ล้านถ้าเธอแหกกฎของโรงแรมจอนก็ได้แต่บอกว่านี่มึงฉลาดน้อยเหลือเกินระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังสู้กันก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมาที่ห้องของจอนและคนที่โทรมาก็คือชาลอนและส่วนไอ้สองคนนี้ก็ยังซัดกันไม่เสร็จเลยพอกินมันก็พยายามทุบไปที่แผลของจอนยังอีกเนี่ยนี่กูโทรนานแล้วเนี่ยแล้วพอจอนจัดการกับเพอร์กินเสร็จเขาก็รับสายของชาลอนที่โทรมาขอโทษด้วยจอนมีคนร้องเรียนมาเยอะเลยว่าห้องของคุณเสียงดังมากจอนเองก็ขอโทษเหมือนกันพอดีมีแขกคนหนึ่งเข้ามาในห้องแล้วนี่จอนจะให้เรียกทีมงานเก็บศพมาด้วยเลยไหมจอนก็บอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งจากนั้นจอนก็ไปถามเพอร์กินว่าตกลงว่าตอนนี้โยเซฟกับวิโก้มาซ่อนอยู่ที่ไหนเพอร์กินเธอก็รู้ว่าถ้าไม่ยอมบอกเธอโดนฆ่าแน่เธอก็เลยบอกว่าที่ลิตเติ้ลรัสเซียโยเซฟมาซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจากนั้นก็มีนักฆ่าอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ห้องของจอนคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รู้จักกับจอนจอนก็บอกให้แฮร์รี่ช่วยดูแลเพอร์กินให้หน่อยถ้าเกิดเดี๋ยวฟื้นมาเดี๋ยวมาป่วนงานของเขาอีกแล้วพออีกวันหนึ่งจอนก็มาที่โบสถ์ตามที่เพอร์กินบอกนิโยมีอะไรให้พ่อช่วยไหมจอนก็ไม่พูดไม่จายิงเขาก่อนเลยโอ้โหนี่กูพระนะเนี่ยเกรงใจกูบ้างแล้วคนอื่นที่เฝ้าอยู่ที่นี่ก็โดนยิงเหมือนกันแล้วที่ด้านล่างโบสถ์มันก็เป็นที่เก็บเงินส่วนใหญ่ของวิโก้ทีนี้จอนก็เลยเผาเงินของวิโก้ที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้วพอวิโก้รู้ว่าเงินของตัวเองโดนเผาแน่นอนว่าเขาก็ต้องรีบมาที่นี่และส่วนทางด้านแฮร์รี่ที่กำลังเฝ้าเพอร์กินอยู่แฮร์รี่เขาพยายามบอกว่าเธอไม่น่าทำแบบนี้เลยเธอก็รู้อยู่ว่ากฎเหล็กที่นี่เป็นยังไงฝ่ายบริหารไม่ชอบให้นักฆ่าคนไหนมาทำธุรกิจบนโรงแรมและระหว่างที่แฮร์รี่กำลังพูดเพอร์กินเธอก็หักนิ้วของตัวเองทำให้ดึงมือออกมาจากกุญแจมือได้แล้วจากนั้นแฮร์รี่เขาก็โดนฆ่าซะเองและส่วนทางด้านจอห์นที่หาตัววิโก้เจอเขาก็ปืนมาไล่ยิงลูกน้องของวิโก้ตายไปหลายคนจนมีลูกน้องของวิโก้คนหนึ่งขับรถมาชนจอห์นจนเขาสลบแล้วก่อนที่วิโก้จะฆ่าจอห์นเขาก็ขอคุยอะไรกับจอห์นสักหน่อยรู้ไหมว่าที่จอห์นเผาไปเมื่อกี้มันคืออะไรมันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะเว้ยทั้งงานศิลป์ภาพวาดแล้วก็เทปที่เอาไว้แบล็กเมย์พวกการเมืองรวมทั้งพวกพยานวัตถุที่เหลืออีกรู้ไหมว่าจอห์นเผาพวกนี้หมดแล้วอำนาจเขาจะเหลือแค่ไหนจอห์นเขาก็บอกว่าไม่รู้หรอกเว้ยกูจะทำยังไงกับมึงดีจอห์นต่อยหน้ามันไปก็เจ็บมือเองอีกจอห์นก็บอกว่าให้วิโก้หลีกทางไปดีกว่าแล้วก็ส่งตัวลูกชายวิโก้ให้เขามา ฮะไอจอนนี่มึงพูดอะไรเนี่ยแค่รถคันหนึ่งกับหมาตัวหนึ่งแค่นี้เนี่ยนะนี่จะฆ่าลูกชายเขาเลยเหรอจอนบอกว่าตอนที่เมียของเขารู้ว่าตัวเธอจะอยู่ได้อีกไม่นานเธอก็ส่งหมาตัวนี้มาเป็นของขวัญให้เพราะเธอหวังว่าเขาจะได้ไม่มานั่งเศร้าอีกแต่ว่าไอโยเซฟมันกลับมาฆ่าหมาของเขาเพราะงั้นเลือกเอาว่าจะส่งตัวโยเซฟมาหรือว่าจะตายไปพร้อมกับลูกชายของตัวเองเลยโอ้กูไม่คุยกับมึงด้วยแล้วจอนทีนี้วิโก้ก็ให้ลูกน้องสองคนฆ่าจอนแทนและโชคดีที่มาคัสมาช่วยจอนเอาไว้เขาก็ยิงลูกน้องของวิโก้ตายไปคนหนึ่งและส่วนอีกคนหนึ่งก็โดนจอนจัดการแล้วพอจอนคว้าปืนมาได้เขาก็รีบวิ่งตามวิโก้ออกมาจอนเขาก็ไล่ยิงรถของวิโก้จนรถของเขาเสียหลักทีนี้จอนก็ถามอีกรอบหนึ่งตกลงว่าโยเซฟมันอยู่ที่ไหนแล้วก่อนที่วิโก้จะบอกเขาก็ถามว่าถ้าเขาบอกไปเนี่ยจอนจะไม่ฆ่าเขาใช่ไหมจอนก็บอกว่าใช่เขาจะปล่อยวิโก้ไปแต่ว่าวิโก้ต้องเลิกจ้างนักฆ่ามาตามฆ่าเขาด้วยทีนี้วิโก้ก็เลยยอมบอกว่าลูกชายของเขาซ่อนอยู่ที่ไหนตอนนี้โยเซฟมันอยู่ในบ้าน safe house อยู่ที่บรุกลินถนนสี่สามสี่จอนก็รีบไปหาโยเซฟทันทีโอ้โหไอจอนมึงยิงซะไม่เหลือใครในรถเลยแล้ว safe house ที่โยเซฟอยู่ลูกน้องของวิโก้ก็เฝ้าที่นี่เต็มไปหมดส่วนตอนนี้วิโก้ก็ได้แต่หวังว่าลูกน้องของเขาที่ส่งไปจะฆ่าจอนได้สำเร็จและส่วนโยเซฟที่นั่งดูเพื่อนเล่นเกมอยู่อยู่ๆเพื่อนของเขาก็หลับไปอีกคนหนึ่งนั่นไงกูว่าและความชิบหายมาเยือนกูอีกแล้วทีนี้จอนก็ไล่ยิงลูกน้องของวิโก้ไปทีละคนและส่วนวิโก้ก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมลูกชายของตัวเองตอนนี้จอนก็ไล่ระเบิดรถทุกคันที่อยู่ที่นี่แล้วพอโยเซฟจะวิ่งหนีขึ้นรถก็วิ่งไม่ได้และสุดท้ายเขาก็โดนจอนฆ่าอยู่ดีแล้วพอจอนกลับมาที่โรงแรมชาลอนก็บอกว่าฝ่ายจัดการส่งของขวัญมาให้ทางเราก็ต้องขอโทษด้วยที่เกิดเรื่องเมื่อคืนก่อนแล้วของขวัญที่ฝ่ายจัดการมอบให้จอนก็คือรถคันใหม่จากนั้นมาคัสก็มาคุยกับจอนเขาก็ถามจอนว่าจากนี้จะทำอะไรต่อจอนก็คิดว่าเขาจะเกษียณเหมือนเดิมเนี่ยแหละแล้วคนที่เห็นทั้งสองคนคุยกันก็คือเพอร์กินและระหว่างที่มาคัสกำลังเดินกลับบ้านลูกน้องของวิโก้ก็มาดักเอาไว้แล้วจากนั้นวิโก้ก็เป็นคนลงมือฆ่ามาคัสเองเพราะว่าตอนที่เขามาจ้างมาคัสมาคัสก็มีโอกาสฆ่า John Wick ตั้งหลายครั้งแต่ว่ามาคัสก็ไม่ยอมทำพอมาคัสปล่อย John Wick เอาไว้ลูกชายของเขาก็เลยต้องมาตายแบบนี้แล้วหลังจากนั้นวิโก้ก็โทรบอกจอห์นว่าเขาฆ่ามาคัสเรียบร้อยแล้วและส่วนทางด้านเพอร์กินวินตันก็เรียกเธอมาพบเป็นการส่วนตัวและเขาก็บอกกับเพอร์กินว่าตอนนี้เพอร์กินถูกถอนจากสมาชิกคอนติเนนตัลเรียบร้อยและในเมื่อมีนักฆ่าทำผิดกฎนักฆ่าคนนั้นก็ต้องโดนฆ่าเองและส่วนจอห์นที่มาดูสภาพของมาคัสวินตันเขาโทรมาคุยกับจอห์นว่าตอนนี้เขาพอจะเดาออกว่าจอห์นกำลังคิดจะทำอะไรเพราะงั้นตอนนี้มันน่าจะมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็กำลังรอรับใครบางคนอยู่ทีนี้จอห์นก็รีบขับรถไปที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไม่นานจอห์นก็ขับรถตามรถของวิโก้ทันแล้วพอเขาชนรถของวิโก้เสียหลักจอห์นก็เริ่มไล่เก็บลูกน้องของวิโก้ทีละคนจนตอนนี้จอห์นก็เก็บลูกน้องของวิโก้จนไม่เหลือสักคนหนึ่งเหลือแค่เลขาส่วนตัวของวิโก้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาต้องใช้ปืนละวิโก้ก็เลยจะยื่นปืนให้ เวลาแบบนี้ยังมาเล่นอีกเจ้าพ่อจริงปะเนี่ยสุดท้ายนี่เขายืนเท่อยู่ได้ไม่นานแล้วก็โดนจอนฆ่าเหมือนเดิมและส่วนวิโก้เองมันก็ขับรถมาชนรถของจอนอีกทีหนึ่งจอนเขาก็เลยต้องโดดหนีออกมาจากรถก่อนจากนั้นวิโก้เขาก็ท้าจอนว่าแน่จริงก็ให้ใช้หมัดก็พอเพราะงั้นห้ามใช้อาวุธเด็ดขาดพอจอนรับคำท้าเขาก็โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลยโอ้โหแป๊บนึงขอพักแป๊บวิโก้เขาก็ไม่ไหวแล้วกูต้องมีของไม่งั้นสู้ไอ้นี่เขาไม่ได้แล้วพอทั้งสองคนสู้กันได้สักพักหนึ่งจอนก็ยอมให้วิโก้แทงเขาแล้วเขาก็หักแขนของวิโก้อีกทีจากนั้นเขาก็มีดของวิโก้เองเนี่ยแหละมาแทงคืนแล้วสุดท้ายวิโก้เขาก็ตายอยู่ที่นี่และส่วนจอนเองเขาก็คิดว่ากะว่าจะตายอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่พอได้ดูคลิปวิดีโอของเมียเขาจอนก็เลยยังไม่อยากตายและเขาก็เข้ามาหาชุดปฐมพยาบาลข้างในแล้วพอจอนห้ามเลือดได้ที่นี่มันก็มีหมาถูกขังไว้อยู่หลายตัวจอนเขาก็เลยเอามาเลี้ยงตัวหนึ่งและเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ